อย่างไว
ก็ถือว่าดีนะ แต่ว่าเป็นการตัวทั้งบาง
อันนี้ดู อันนี้
ผมมาเรียกอะไรเพื่อนวัยรุ่นหลังที่ ไปน้องเข้าไป ไม่ดึงเจ็ดคนนี้ว่า ได้มาเกินไปก่อนแหละเดี๋ยววันนี้เราผมจะพูดเรื่อง
อืม สวัสดีครับ ได้ยินใช่ไหมครับ อันนี้จะเป็นการไลฟ์ครั้งแรกของ The Better เรื่องข่าวที่มันจริงจังนะครับ หลายๆคนก็คงจะติดตาม คลิป การวิเคราะห์ของ The Better มาบ้างนะครับ แต่วันนี้เราจะเป็นการวิเคราะห์แบบสดๆไลฟ์ใน YouTube ประเด็นมันก็จะมีทั้งประเด็นหลักแล้วก็ข่าวแวดล้อมทั่วไปนะครับ วันนี้ผมเนี่ยกรกิติฐาน บรรณาธิการข่าวต่างประเทศของ The Better ก็จะมาวิเคราะห์เรื่องต่างประเทศเป็นหลักก่อน โดยเฉพาะวันนี้นะครับ เรื่องใหญ่ก็คือเรื่องที่โดนัลด์ทรัมป์ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา แล้วก็ผู้ชิงตำแหน่ง ประธานาธิบดีของพรรครีพับลิกันเกือบจะถูกลอบสังหารอีกแล้วนะครับแต่ดีชะบุญที่ เอฟ บี ไอ สามารถติดตามแล้วก็สกัดกั้นไว้ได้นะครับเป็นการพยายามที่จะลอบสังหารทรัมป์ ที่ Trump International Golf Club นะครับที่ เขต West Palm Beach รัฐฟลอริดานะครับฟลอริดาก็เป็น ที่พักอาศัยของทรัมป์อีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งผู้ต้องสงสัยเนี่ย พยายามที่จะเล็งปืนไรเฟิลนะครับไปที่ทรัมป์แล้วก็มีการลั่นไกแล้วแต่ว่าโดนรวบไว้ได้ทันส่วนทรัมป์เนี่ยก็ถูกพาตัวออกจากสถานที่เกิดเหตุได้อย่างเรียบร้อยปลอดภัยดีนะครับแต่ว่ามันก็มีประเด็นน่าคุย คือสำนักข่าวใหญ่ๆเนี่ยก็จะวิเคราะห์กันว่าเรื่องนี้มันก็จะเป็นการ ลอบสังหารทรัมป์โดยผู้ไม่พอใจทรัมป์อีกแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะมีอะไรมากกว่านั้นนะครับ ถ้าใครได้ตามโซเชียลเน็ตเวิร์กหลักๆนะครับอย่างเช่น Facebook บ้าง Twitter บ้างก็จะเห็นว่ามีการตั้งข้อสังเกต โดยผู้ใช้แพลตฟอร์มเหล่านี้ว่า ความพยายามลอบสังหารทรัมป์เนี่ย มันดูไม่ปกตินะครับดูจะเป็นการ วางแผนมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า คือเรื่องนี้นะครับ มันถูกมองว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดโดยชาวเน็ตนะ ก็คือ conspiracy theory ก็คือมันเป็นทฤษฎีซึ่งปะติดปะต่อกันขึ้นมา ไม่มีความน่าเชื่อถือนะอันนี้เป็นการด้อยค่าอย่างหนึ่งนะครับสำหรับสำหรับผมคิดว่าไอ้การไปบอกว่าไอ้ทฤษฎีพวกนี้เป็นเรื่อง เรื่องที่เชื่อถือไม่ได้นะมันเป็นการด่วนสรุปเกินไป บางครั้งเราก็ต้องฟังเอาไว้ด้วยนะครับอย่างเช่นผมได้ไปฟังบางคนในโซเชียลมีเดียผมก็เริ่มเอ๊ะว่าเออมันก็มี ความเชื่อมโยงกันนะในเรื่องความเคลื่อนไหวระหว่างประเทศนะครับอย่างเช่นมีคนตั้งสังเกตอย่างเงี้ยครับว่า ไม่เมื่อกี่วันก่อนนะ ปูติน ออกมาให้สัมภาษณ์ กับสื่อของรัสเซียว่าไอ้กรณีที่ ยูเครนเนี่ยใช้อาวุธโจมตีเข้ามาในมอสโกเมืองหลวง กล่องดวงใจของรัสเซียเนี่ย มันจะเอายังไงรัสเซียจะทำยังไงดีนะครับมัน รุกล้ำเข้ามาถึงในบ้านเราขนาดนี้ปูตินบอกว่าไอ้อาวุธของยูเครนเนี่ยนะ เป็นอาวุธของตัวเองก็ดีไปนะแต่ถ้ามันเป็นอาวุธของชาติตะวันตกเนี่ย ก็จะได้เห็นดีกันกับชาติตะวันตกนะครับปูตินเนี่ยนะครับได้ขีดเส้นเอาไว้แล้วบนผืนทรายว่า ห้ามชาติตะวันตกล้ำ เรื่องนี้เป็นอันขาดโดยการให้ยูเครนใช้อาวุธของชาติตะวันตกไปโจมตี ในเขตรัสเซียนะครับล่าสุดเนี่ยไบเดนนะครับจะหารือกับผู้นำในยุโรปเรื่องที่ปูตินเนี่ยปูตินนะครับขีดเส้นไว้แล้วนะครับห้ามล้ำถ้าล้ำเนี่ยมันมีสงครามระหว่างรัสเซียกับชาติตะวันตกแน่นอนนะ ไอ้เรื่องนี้นะครับมันเกี่ยวอะไรไงนะไอ้ทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยมันจะมาปะติดปะต่อกันเรื่องพวกนี้แหละครับ ไม่กี่วันต่อมาทรัมป์ก็ถูกลอบสังหารอีกแล้วนะครับมันเกี่ยวอะไรกัน คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าทรัมป์กับปูตินเนี่ยนะเป็นคนที่ ผมพูดสรุปเลยก็แล้วกันว่าเป็นคนที่คุยด้วยกันได้ง่าย อย่างแรกก็คือว่า ปูตินเนี่ย จากการวิเคราะห์ของผมผมเชื่อว่าปูตินเนี่ยนะครับน่าจะหยุดแค่ ไม่ให้ยูเครนเป็นพวกตะวันตก หยุดแค่ นาโต้รับรองว่าจะไม่เอายูเครนมาเป็นสมาชิกนะอันนี้คือเส้น ที่ปูตินขีดไว้หลายปีแล้วตั้งแต่ก่อนสงครามแล้วปรากฏว่ามันก็ถูกล้ำไงนะถูกล้ำก็เกิดสงครามขึ้น ยูเครนเนี่ยควรจะเป็นประเทศเป็นกลางนะครับอันนี้พูดกันตามแบบ real politics ก็คือการเมืองที่เอาผลประโยชน์ ไว้อย่างแรกนะครับไม่ใช่เรื่องอุดมการณ์นะครับบางคนมองเรื่อง การเมืองระหว่างประเทศว่าเป็นเรื่องอุดมการณ์เฮ้ยเราจะต้องมีระบอบประชาธิปไตยเราจะยอมปูตินไม่ได้ เป็นเผด็จการอะไรอย่างนี้นะครับบอกให้มองที่คำว่า real politics real politics ไม่ใช่ได้แปลว่าการเมืองที่แท้จริงนะครับแต่แปลว่าการเมืองที่มอง ผลประโยชน์เฉพาะหน้านะครับสิ่งที่จับต้องได้อย่างเช่น คุณจะไปเอายูเครนว่าเป็นประเทศประชาธิปไตยไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าตราบใดที่คุณเอายูเครนเป็นประเทศประชาธิปไตยปุ๊บเนี่ยหรือเป็นสมาชิกนาโต้สงครามโลกจะเกิดทันที อันนี้คือการมองแบบ real politics คือมองแบบอย่างเป็นรูปธรรมนะถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้มองโลกแบบ real politics คือคุณที่มองว่ายูเครนจะต้องเป็นประชาธิปไตยเพราะว่าประชาธิปไตยมันดีเลิศจะต้องเป็นผู้ตะวันตกเพราะผู้ตะวันตกเป็นพวกซีวิไลซ์คุณมองอย่างนี้นะครับสงครามจะเกิดแน่นอนนะครับนี่ไม่ใช่การมองแบบ real politics ปูตินเนี่ยเป็นพวก real politics นะครับทรัมป์ก็เป็นพวก real politics คือมองอะไรไม่เอาอุดมการณ์นำหน้าเลยครับทำเอา เหตุและผลเฉพาะหน้า เป็นตัวชี้วัดนะครับนักธุรกิจเก่าเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยปูตินกับทรัมป์เนี่ย คุยกันง่ายแน่นอน เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือว่าทรัมป์ไม่เอาสงครามยูเครนนะครับทรัมป์และรีพับลิกันหลายๆคนนะครับเริ่มรำคาญเซเลนสกี้ผู้นำยูเครน เพราะขอเงินบ่อยเหลือเกินนะครับ ขอเงินทีไรเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาก็โยบเยียบนะโยบแยบลงทุกทีนะฮะกระเป๋าแฟบลงทุกทีโดยเฉพาะพวกอนุรักษ์นิยมอย่างรีพับลิกันเนี่ยเป็นพวกที่เป็นพวกที่ เขาเรียกว่าอะไรมีนโยบายรัดเข็มขัดทางการเงิน ไม่อยากเอานโยบายงบประมาณของรัฐไปใช้จ่ายเรื่องที่เขามองเห็นว่ามันไม่น่าจะเกิดประโยชน์ในระยะยาวนะครับต่อประเทศ หรือว่าเอาเงินภาษีของประชาชนไปใช้ซึ่งคนอเมริกันที่เป็นอนุรักษ์นิยมเขามองว่าภาษีของพวกเขามีมีค่านะครับไม่ใช่เอารัฐเอาไปให้รัฐบาลทำสงครามสุรุ่ยสุร่ายนะครับโดยเฉพาะเรื่องยูเครนกับรัสเซียเนี่ยเอาจริงๆแล้วมันคุยกันได้ไม่ต้องรบกันเลยก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยทรัมป์นะฮะและรีพับลิกันที่สนับสนุนเขาเนี่ยมีแนวโน้มว่า อย่ารบเลยอย่าให้เงินเซเลนสกี้เลย เลิกรบนะทรัมป์เคยบอกกับวิกตอร์ออร์บันนะครับ นายกรัฐมนตรีของฮังการีนะซึ่งเป็นคนที่ชื่นชอบปูตินนะครับเป็นพวกอนุรักษ์นิยมเป็นแกะดำใน อี ยู นะครับวิกเตอร์ออร์บันเนี่ย บอกว่า จะไม่มีทางนะยูเครนจะไม่มีทางได้เงินสักบาทเดียวจากสตังค์จากแดงเดียวนะครับนะ even a single penny จากเขานะถ้าเขาเป็นประธานาธิบดีหมายถึงว่า ยูเครนเนี่ยจบเห่ละถ้าทรัมป์ เป็นประธานาธิบดีนะสงครามยูเครนจะจบแน่นอนนะแต่จะจบแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องไปรอดูกันอาจจะจบว่าอเมริกาในภายใต้บริหารการบริหารของทรัมป์เนี่ยอาจจะไปคุยกับปูตินเฮ้ยเดี๋ยวเราจะปล่อยยูเครนไว้เป็นกลางนะส่วนแผ่นดินที่ยึดมาได้เดี๋ยวเราจะไปเจรจากันที่หลังก็คือนี่คือการมองแบบ realpolitik คือแบ่งสรรผลประโยชน์กันอย่างสอดคล้องกับผลประโยชน์ของแต่ละประเทศนะครับไม่ใช่เอาอุดมการณ์ซึ่งมันเป็นรูปที่เป็นเป็นนามธรรมไม่ใช่รูปธรรมที่จับต้องได้นะครับอันนี้ พอทรัมป์เนี่ย ไม่เอาสงครามยูเครน นะ มันก็เกิด การวิเคราะห์กันอย่างนี้ว่าทรัมป์เนี่ยทำตัวเป็นศัตรู กับพวกที่เป็นพวก Deep State นะครับ Deep State เออลึก รัฐลึกนะฮะมีคนแปลเป็นภาษาไทยว่ารัฐพันลึกซึ่งผมฟังแล้วมันฟังไม่รู้เรื่องครับ รัฐพันลึกอะไรลึกนะฮะผมจะแปลอย่างนี้ครับ Deep State คือรัฐซ้อนรัฐ โดยบุคคลที่มีอิทธิพลเหนือรัฐบาลนะรัฐบาล come and go เออมาแล้วก็ไปนะครับทรัมป์มาไบเดนไปไบเดนมากามาลาไปอะไรอย่างนี้คือมันไม่อยู่ถาวรแต่จะมีพวกหนึ่งที่มีอำนาจเหนือรัฐนะก็คือกลุ่ม elite ทั้งหลายอย่างเช่นผู้นำทางธุรกิจทางการเงินนะผู้ทำ ภาคการผลิตอะไรทั้งหลายอะไรนะครับพวกตระกูลใหญ่ๆ ซึ่งสืบ สันดานกันมาหลายศตวรรษนะครับในอเมริกาก็มีนะครับในยุโรปก็เยอะพวกนี้ ช่วงหลังเนี่ยพวกตระกูลที่มีอิทธิพลเนี่ยจะ low profile ครับ low key กันก็คือไม่ค่อยเผนอเสนอหน้าเผยหน้าออกมานะเพราะว่าพวกนี้รู้ว่าจะเล่นเกมยังไงพวกนี้จะใช้อิทธิพลทางการเงินแล้วก็อิทธิพลเส้นสายตัวเองควบคุมโลกเอาไว้แบบเงียบๆเนียนๆนะครับ พวกนี้ก็จะมีบางตระกูลนะครับบอกชื่อตระกูลไปก็จะร้องอ๋อบอกชื่อบริษัทไปก็จะรู้ทันทีนะครับทั้งหมดนี่เกี่ยวโยงกันนะครับนะ บริษัทการเงินบางแห่งกับตระกูลใหญ่ๆบางแห่งซึ่งควบคุมระบบการเงินของโลกนี้เกี่ยวข้องกันอย่างแนวเหนียวแน่นเลยมีรายงานด้วยครับของคอนเกรสและก็เฟดนะครับ เพียงแต่ว่าวันนี้เราไม่มีโอกาสที่จะมาอธิบายเรื่องนี้อย่างละเอียดนะฮะจะบอกคร่าวๆกันแล้วกันว่ามันมี Deep State ซึ่งควบคุมโลกอยู่นะครับไอ้ Deep State พวกนี้ มันเรียกอีกอย่างว่า พวก globalist นะฮะ globalist คืออะไร global คือโลก พวก globalist คือพวกที่นิยมโลกาภิวัตน์นะฮะมันหมายความว่าพวกนี้ต้องการที่จะสร้างโลกที่มันมีค่านิยมเดียวนะครับ มีระบอบเดียวนะครับควบคุมโดยพวก globalist กลุ่มเดียวเท่านั้นไม่แบ่งใครนะครับพวกนี้จะเป็นพวกที่กำหนดชี้เป็นชี้ตายการบริโภคการใช้เงินของมนุษย์ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเงินส่วนใหญ่ก็จะไหลเข้ากระเป๋าพวกนี้นะอำนาจส่วนใหญ่ก็จะตกอยู่กับพวกนี้พวกนี้ก็จะใช้อำนาจเงินและอำนาจเส้นสาย สร้างอ่ะ สั่งรัฐบาลได้เพราะว่าใช้อำนาจเงินและอำนาจเส้นสาย ผลักดันคนของตัวเองให้เป็นรัฐบาลประเทศต่างๆได้นะครับอันนี้คือ globalist การที่ทรัมป์เนี่ย ไปแสดงท่าทีว่าจะญาติดีกับปูตินนะครับ แล้วก็บอกว่าจะยุติสงครามยูเครนเนี่ย มันทำให้พวก globalist เนี่ยไม่พอใจนะครับจากทฤษฎีของบางคน ไม่พอใจเพราะอะไรพวก globalist เนี่ยครับ ต้องการ ที่จะสร้างความขัดแย้ง ระดับโลกนะครับหรืออย่างน้อยก็ในระดับภูมิภาค ทำไมต้องสร้างความขัดแย้งนะเพราะความขัดแย้งสร้างกำไรนะครับ ไม่มีสงครามก็ไม่มีผลกำไรนะครับสงครามเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างผลกำไรมากที่สุดอุตสาหกรรมหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับและโปรดทราบไปว่านักการเมือง ของสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็แล้วกันคนดังๆอ่ะขอถอนคำพูดเป็นคนดังๆก็แล้วกัน มักจะถือหุ้นในบริษัทผลิตอาวุธนะครับพวกนี้ก็จะผลักดันวาระของตัวเองนะเหมือนจะสร้างวาระอะไรสักอย่างซึ่งมันไม่ไม่น่าจะเป็นพิษเป็นภัย แต่ถ้าเราประติดประต่อกันดูดูดูดีๆนะฮะไอ้วาระพวกนี้มันสนองต่อการสร้างความวุ่นวายในโลกโดยเฉพาะการสร้างสงครามอย่างเช่น การผลักดันวาระ ให้ยูเครนจะต้องเป็นประเทศประชาธิปไตยจะต้องเป็นประเทศเสรีนิยมแบบตะวันตกโดยจ่ายเงินให้ เอ็น จี โอ เข้าไปนะสร้างความ รู้สึกของประชาชนว่ายูเครน จะเป็นกลางไม่ได้ยูเครนต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่งและข้างนั้นจะต้องเป็นชาติตะวันตกนี่คือการเคลื่อนไหวของพวก globalist นะครับพอเคลื่อนไหวอย่างนี้ปุ๊บยูเครนก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราจะอยู่เป็นกลางไม่ได้ความเป็นกลางมันใช้ไม่ได้นะเราต้องเลือกข้างนะฮะ ดังนั้นยูเครนก็จะเริ่มตัดสินใจพลาดโดยการเลือกข้าง พอเข้าทางพวก globalist แล้ว ความวุ่นวายมันก็เกิดขึ้นเพราะรัสเซียก็ไม่พอใจนะ พอความไม่พอใจ หาทางออกไม่ได้มันก็กลายเป็นความขัดแย้งโดยอาวุธโดยสงครามสรุปแล้วใครได้เงินครับก็คือบริษัทอาวุธซึ่งผลิตอาวุธมากมายนะครับอยู่เบื้องหลัง รัฐบาลต่างๆในโลกตะวันตกตั้งแต่สหรัฐจนถึงยุโรปตอนนี้รับเงินมหาศาลเพราะว่าขายอาวุธ ให้กับยูเครนหรือว่าขายอาวุธให้กับรัฐบาลที่เอาอาวุธไปให้ยูเครนอีกทีพูดง่ายๆคือรัฐบาลในยุโรป เอาภาษีประชาชนไปซื้ออาวุธ จากบริษัทอาวุธใหญ่ๆเอามาให้ยูเครนฟรีๆนะครับกลายเป็นว่าประชาชน ต้องรับผลของการใช้นโยบายพวก globalist ไปอีกรอบหนึ่งนะอีกอีกระดับหนึ่งนะครับ แม้ว่าจะมีการให้ฟรี บางกรณีมันก็เป็นการทดสอบอาวุธนะฮะมันไม่ของฟรีในโลกอยู่แล้วนะครับในอุตสาหกรรมอาวุธนะเราจะเห็นได้ว่าสงครามเนี่ยนะครับมันสร้างผลกำไรมหาศาลนักการเมือง ได้รับ การปันผลหุ้นจากบริษัทสงครามบริษัทจักรกลสงครามมากมายมหาศาลแค่ไหนนะดังนั้นการที่ใครคนหนึ่งซึ่งกำลังจะกลายเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ บอกว่าเราจะเลิกทำสงคราม ผลที่ตามมาคืออะไรครับ เกิด panic สิครับ พวก globalist พวกนักลงทุนที่ทำอุตสาหกรรมแห่งความตาย ทนไม่ไหวนะครับ ดังนั้นมึงจะต้องเคลื่อนไหวอะไรบางอย่าง อันนี้นำไปสู่ทฤษฎีสมคบคิด ซึ่งกำลังแพร่หลายในโซเชียลมีเดีย ซึ่งชี้ว่าเพราะว่าทรัมป์ไม่เอาสงครามยูเครน ทรัมป์จึงอยู่บนโลกใบนี้ไม่ได้นะครับ นี่คือสาเหตุที่หลายคนบอกไว้ในโซเชียลมีเดีย ถามว่ามันมีมูลหรือเปล่า ไอ้มูลหรือว่าพื้นฐานข้อมูลก็คือสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี่แหละ มันเป็นจริงแค่ไหน ความจริงจะปรากฏก็ต่อเมื่อทุกอย่างคลี่คลายแล้วเท่านั้นนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมเอามาพูดเนี่ยเป็นการชี้ช่องชี้แนวทางวิเคราะห์อีกรูปแบบหนึ่ง เพราะเราจะไม่มีทางพบเรื่องนี้ในสื่อกระแสหลักนะครับ รวมถึงแม้แต่แพลตฟอร์มหลักๆอย่างเช่น Google หรือว่า Facebook ก็จะไม่มีเรื่องแบบนี้เลยนะครับ เรื่องแบบนี้จะถูกขจัดออกไป โดยแปะฉลากบอกว่าเป็น fake news หรือว่าเป็น conspiracy theories หรือว่าสิ่งที่เชื่อถือไม่ได้ ทั้งๆที่มันเป็นการตั้งสมมติฐาน และอาจจะนำไปสู่ความจริงอีกรูปแบบหนึ่งที่ถูกถูกปิดบังไว้ก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงเอาเรื่องพวกนี้มาอธิบายให้ฟังนะครับ อย่าเชื่อแต่ฟังหูไว้หู อย่างที่ผมบอกก็คือว่ามันจะกลายเป็นจริงก็ต่อเมื่อทุกอย่างคลี่คลายแล้วนะครับ ลองฟังดูแล้วเอาไปคิดดูนะครับ เพราะคุณจะไม่พบเรื่องนี้ใน Google ลองค้นดูนะครับ ผมจะผมจะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมเองก็คือว่า ถ้าคุณจะใช้ Google Search Engine นะครับ ยุคเริ่มแรกเนี่ย คุณจะเห็นได้ว่า Google เนี่ยจะเต็มไปด้วยแหล่งความรู้ต่างๆนะครับ ทั้งไอ้พวกทฤษฎีพวกนี้มันก็จะเต็มไปหมดด้วย คละเคล้ากันไป ปัจจุบันนะครับ เรื่องพวกนี้ไม่มีใน Google อีกต่อไปแล้ว Google ได้ชำระล้างพวกนี้เรื่องข้อมูลนะเกี่ยวกับ globalist เกี่ยวกับตระกูลใหญ่ๆ ซึ่งควบคุมโลกเอาไว้เบื้องหลัง เรื่องเบื้องหลังของบริษัทการเงิน หรือว่าแม้แต่ agenda ที่ซ่อนไว้ หรือวาระที่ซ่อนไว้โดย เอ็น จี โอ ต่างๆเนี่ยจะไม่มีใน Google เลยนะครับ ถ้าลองไป search ดูนะไม่มีนะครับ ถ้ามีก็จะเป็นการเอ่ยนิดหน่อย โดยบอกว่าพวกนี้เป็นสมมุติฐานที่เชื่อถือไม่ได้นะครับ เป็นการปะหน้าไว้แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยการรับรู้ของมนุษย์เราเนี่ยตอนนี้นะครับ ไม่ครบถ้วน เพราะว่าถูกปิดบังไว้โดยโซเชียลมีเดียแล้วก็แพลตฟอร์ม ซึ่งถูกกล่าวหานะครับ แพลตฟอร์มพวกนี้ถูกกล่าวหาว่ารับใช้พวก globalist ซึ่งเป็นพวกที่ต้องการ reset ระเบียบโลกใหม่นะครับ เขาเรียกว่า the Great Reset ก็คือการ ปิดสวิตช์อ่ะปิดสวิตช์ สร้างระบบใหม่เพราะระบบเดิมมันเน่าแล้วอีกอย่างคือว่า ระบบเศรษฐกิจโลกตะวันตกเนี่ยเป็นหนี้เขาเยอะนะครับสหรัฐอเมริกาชอบออกพันธบัตรนะครับเวลาเศรษฐกิจตัวเองมีปัญหาออกพันธบัตรปุ๊บใช้หนี้ไม่ไหวก็ขึ้นดอกเบี้ยลงดอกเบี้ยตามใจชอบนะครับเงินดอลลาร์เวลาอ่อนก็ขึ้นดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยกันแบบเป็นเล่นกลทางการเงินแบบตามใจชอบผลก็คือว่าถ้าขึ้นดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยปล่อยเงินเข้าระบบดึงเงินกลับอย่างนี้ตามใจชอบก็ทำให้ประเทศอื่นแย่ไปด้วยนะอเมริกาไม่สนใจหรอกครับ ตอนนี้สหรัฐอเมริกามีหนี้สูงมากนะครับนะเจ้าหนี้ใหญ่ๆเนี่ยอย่างเช่นจีนเนี่ยเริ่มที่จะไม่ไหวแล้วก็คือไม่เอาบอนด์สหรัฐแล้ว ก็คือระบบระบบเศรษฐกิจโลกระเบียบโลกที่นำโดยโลกตะวันตกตอนนี้มันเน่าแล้วนะครับมันมันเป็นสนิมแล้วนะครับ ดังนั้นวิธีการที่จะแก้ปัญหานี้นะครับไม่ใช่ซ่อมเพราะมันเป็นสนิม วิธีการคือพังมันให้เละไปหมดเลยแล้วก็สร้างระบบใหม่ขึ้นมา พวก elite หรือว่าพวก globalist ก็ยังอยู่นั่นแหละครับพวกนี้เนี่ยมันมีกรอบคุ้มครองดี พวกนี้ก็จะปลดปิดสวิตช์นะครับด้วยการ ทำให้เกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ขึ้นมาอย่างเช่นสงครามโลก ครั้งต่อไปนะครับซึ่งถามว่ามันมีความเป็นไปได้หรือเปล่ามีความเป็นไปได้แน่นอนนะครับ ตราบใดที่โลกตะวันตกยังยัดอาวุธใส่มือยูเครนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งรัสเซีย บอกว่าไม่ไหวละ ลองกดสวิตช์นิวเคลียร์บ้างดีกว่านะครับ แล้วมันจะไปลงที่ไหนที่แรกล่ะมันก็จะไปลงที่ยุโรปนั่นแหละครับเพราะว่าเป็นด่านหน้าอันนี้คนยุโรปเนี่ยก็อยู่อย่างขวัญผวาบางประเทศเนี่ยนะครับ เริ่มฝึก ทหารกันอย่างจริงจังแล้วเริ่มเกณฑ์ทหารเริ่มให้ประชาชนซ้อมกักตุนซ้อมหนีภัยกันแล้วนะครับตัวเองเนี่ยเอาตัวเองไปอยู่ในแนวหน้าของสงครามโดยไม่รู้ตัวนะครับยุโรปตอนนี้ มันเริ่มใกล้เข้ามาแล้วนะครับประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ไกลจากสมรภูมิแต่ว่าถ้าเกิดผล เกิดสงครามขึ้นมาจริงๆมันก็ได้รับผลกระทบแน่นอนอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราฟังเรื่องนี้ไว้ไว้บ้างก็ดีนะครับ ว่ามันจะมีการจัดระเบียบโลกอะไรใหม่ขึ้นมาสมมติเราอยู่กันไปวันๆอย่างเงี้ยนะครับ โดยฟังข่าวของสื่อกระแสหลักแล้วไม่มีการวิเคราะห์ว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงในโลกเนี่ย เราอยู่กันไปสังกตายอย่างเงี้ยเราไม่ได้เตรียมตัวเกิดตูมตามอะไรขึ้นมานะครับจะทำกันยังไงนะอันนี้ก็บอกกันตรงๆเลยบางคนบอกเฮ้ยเรื่องนี้ มันไม่เกินหรอกคุณฟุ้งซ่านไปนะครับก็อย่างที่บอกไปว่า ผมว่าฟุ้งซ่านไว้ก่อนนะครับระวังไว้ก่อน ดีกว่ามันเกิดมาแล้วเนี่ยเราไม่ได้เตรียมตัวจริงไหมครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของทรัมป์นะครับโดยสรุปก็คือ เรื่องของทรัมป์เนี่ยจะต้องจับตาดูให้ดีนะครับว่ามีเบื้องหลังหรือเปล่านะมีคนตั้งข้อสังเกตว่า นายคนที่ก่อเหตุนะครับ คือไรอัน เราเนี่ย ดูจะรู้เรื่องไปหมดนะครับรู้รู้เวลาที่ทรัมป์จะมารู้พื้นที่ที่ทรัมป์จะไปดูมันเหมือนมีการตระเตรียมกันไว้อย่างเป็นระบบซึ่งคนคนเดียวไม่น่าทำได้นะอาจจะมีคนช่วยหรือเปล่านะครับอย่างคราวที่แล้วก็เหมือนกันนะฮะ ทำไมสักเล่าปล่อยให้วัยรุ่นคนหนึ่ง ลั่นไกไปที่ อดีตประธานาธิบดีได้อย่างง่ายๆง่ายดายขนาดนั้นนะฮะมันมีข้อสังเกตมากมายว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันมีการเตรียมกันโดยโดยคนบางคนแต่ให้คนก่อเหตุเนี่ยมันดูเหมือนว่าเป็นคนที่สติไม่สมประกอบนะดูเหมือนเป็นคนที่ มีความรู้สึก ทางอารมณ์บางอย่างนะฮะไม่ใช่คนที่มีมีเหตุมีผลก่อเหตุไปด้วยใช้อารมณ์นะแต่เบื้องหลังมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับสงสัยไว้ก่อนก็ดีนะครับสถานการณ์โลกตอนนี้ มันนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับโดยเฉพาะนักลงทุนเนี่ยนะครับผมว่าในหมู่คนทั่วไปเนี่ย คนที่สนใจทฤษฎีพวกนี้มากที่สุดเนี่ย ต้องเป็นคนที่ลงทุนอะไรบางอย่างนั่นแหละครับ คือคนพวกนี้จะมีความเซนซิทีฟต่อสถานการณ์สูงถ้าคุณมัวแต่ฟังข่าวกระแสหลักเนี่ยนะครับไม่มีทางที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ได้อย่างแม่นยำนะครับผมพูดตอนนี้เลยก็ได้ว่าแม้แต่จีนนะครับ นักวิเคราะห์ตะวันตกในสถาบันต่างๆนานาโดยเฉพาะคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องจีน มักจะทำนายเรื่องจีนผิด นะครับไม่รู้เรื่องจีนอย่างแท้จริง คุณมองจีนจากกำแพงนอกประเทศจีนนะคุณจะไปรู้เรื่องจีนได้ยังไงนะแต่คนก็เชื่อนะคนก็ฟังเพราะว่าเขามาจากสถาบันที่เชื่อถือได้ แต่ไม่ได้ฟังคนที่รู้เรื่องในจีนจริงๆรู้เรื่องในรัสเซียจริงๆอันนี้เป็นเป็นช่องโหว่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะ จับตาสถานการณ์อะไรเนี่ย ควรจะมองอะไรให้มันรอบด้านนะฮะแม้แต่สิ่งที่เรียกว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดนะฮะแม้แต่สิ่งที่เป็นกระแสหลักเนี่ยก็ต้องเอามาวางไว้แล้วก็แยกแยะเอาส่วนที่มันเชื่อถือได้นะครับอ่ะเรื่องทรัมป์เนี่ยครับเราก็ จบลงท่านี้ก่อนว่ามีประเด็นที่ น่าคุยกันในระยะยาวต่อไปนะครับ เพราะว่ามันจะมี ข้อมูลออกมาบ่อยๆนะครับที่จะต้องจับตาก็คือว่าตอนนี้ไบเดนเนี่ยต้องไปคุยกับผู้นำยุโรปอย่างที่ผมบอกไว้ว่าเฮ้ย ปูตินขีดเส้นแล้วเราจะเอาไงกันดีนะฮะจะถอยหรือเปล่านะฮะหรือว่าจะยัดอาวุธก็ให้ให้ยูเครนซัดรัสเซียเข้าไปหนักกว่านี้อีกนะครับเราต้องรอดูกันไปเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้มีคนคนตั้งข้อสังเกตอีกซึ่งผมพูดไว้ในรายการวิทยุเมื่อวานนี้ว่า มันมีคนสงสัยว่า คนที่เอาอาวุธจับใส่มือยูเครนและยิงเข้าไปที่มอสโกเนี่ยให้รัสเซียโกรธเนี่ยจนปูตินบอกว่าเฮ้ยอย่าล้ำเส้นเนี่ย มันเป็นพวกชาติตะวันตกบางชาติหรือเปล่าที่อยากจะอยู่ในอำนาจนานๆเพราะว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ย ผู้นำบางประเทศเนี่ยนะครับจะอยู่ในตำแหน่งต่อไปนะครับเพราะว่าประเทศเกิดสงครามจะต้องเลื่อนการเลือกตั้งเขามีสถานการณ์อย่างนี้ที่เรียกว่า wartime president นะครับหรือว่าประธานาธิบดี ในภาวะสงครามนะฮะไม่ต้องลงจากตำแหน่งก็บัญชาการต่อไปเหมือนกับเอ่อมือบ้านเมืองเรานะครับก็จะอ้างสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็อยู่ในตำแหน่งกันต่อไปเรื่อยๆอะไรทำนองนี้นะครับคล้ายๆกัน ก็ที่อเมริกาก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเฮ้ย พวกไบเดนคามาลาแฮร์ริสวางแผนทำงี้กันหรือเปล่า ปั่นจะให้เกิดความวุ่นวายในระดับรุนแรงเพื่อที่ตัวเองจะอยู่ในเอ่อในส่งเอ่อในในตำแหน่งนานๆนะครับทำไมสองคนนี้ต้องอยู่ในตำแหน่งนานๆนะครับสองคนนี้ถึงไม่ได้คิดเอาเองนะครับมันจะต้องมีบางคนเนี่ยบอกให้สองคนนี้อยู่ตำแหน่งนานๆเพราะว่าสองคนนี้รับใช้วาระของคนที่ใหญ่กว่าทั้งสองคนนี้นะครับก็คือพวก Deep State หรือว่า Globalist นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการวิพากษ์วิจารณ์ของคนในโซเชียลมีเดียว่า แทนที่สงครามมันจะหยุดเนี่ยมันจะบานปลายไปเพราะมีบางคนอยากจะอยู่ในอำนาจนานๆเพราะบางคนอยากจะ ได้ผลประโยชน์จากโลก แบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเอาละครับวันนี้ ไลฟ์สดของเราผ่านมาแล้วถึง ยี่สิบห้า นาทีนะครับคุยเรื่องทรัมป์อย่างเดียวเลยว่าจะคุยเรื่องอื่นบ้างแต่ว่า เราจะคุยหลากหลายประเด็นนะครับในเวลาต่อไปนะครับวันนี้เนี่ยจะเน้นเรื่องนี้เป็นหลักนะแล้วก็จะเจาะลึกนะในมิติที่คนไม่ค่อยมองมากขึ้นบางคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสมคบคิดหรือเปล่าเรื่องโมเมหรือเปล่าขอให้ฟังไว้ก่อนนะครับขอให้ฟังไว้ก่อนบางเรื่องไม่ได้โมเมเพราะอิงอยู่กับสถานการณ์จริงๆเรื่องจริงๆองค์ประกอบจริงๆองค์กรจริงๆตัวคนจริงๆนะครับ ไว้ในอนาคตนะผมมาเจาะลึกเรื่องนี้นะทั้งในไลฟ์นะแล้วก็ในคลิปในรายการ The Seeker เหมือนกันนะครับเพราะผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญต่อชีวิตมนุษยชาติทุกคนรวมถึงคนไทยครับสวัสดีครับ